ว่าก็จริงอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้ยุ่งเกี่ยวกัน อันนี้เฮาไล่เบิ่งว่านั่นเงินก้อนใหญ่ของพ่อไหวน่ะ
ครับ ครับ
พ่อไหวอายุ62กันบ่
ครับ
นี่เด้12 5เป็น60เนี่ย60เป็น62เนี่ย62มันสิเบิดไปแล้วเนี่ย
อ่า
พ่อไสวอันจับตาที่เลข3นี่
อ๋อ
ถ้าพ่อไสวอายุ63มันบ่
ครับ
จับตาที่เลข4ให้ว่าเลข4นี่คันบ่แม่นหลักหน่วยกับหลัก10
อ๋อ
บ้านนี้ไอ้หมวดอันเจ้าว่านั่นนี่ยกตัวอย่างนี่แม่อันนี้เราถืออันลอตเตอรี่
อืม อืม
เพราะว่าอัน เราไปซื้อหา18บ่ได้เห็นบ่
ครับผม
บ้านนี้ปู่ก็เลยว่า บ่ได้ยากเอาเลขดวงเฮงของเจ้าไปเลย
อืม
ปู่ก็เลยวินิจฉัยเราซื้อแม่สมบัติคนอำเภอบันดุงเราถึงใบหนึ่ง
อืม
เราบ่มีเงิน บาดนี้เราไปซื้ออัน ไอ้ ปู่บอกว่าเอาเลข8ออก เอาเลข9ใส่ซะเราก็เลยไปซื้อ519กับ591 ตัวนี้เรามีเงิน 200เลขท้ายมันออก591นะ
อืม ครับ อ๋อ ครับผม
อ
บาดนี้อันย้ายตัวที่ว่านักกระดูกไปนั่นมา
ืม
ครับ
บาดนี้ไอ้เพราะว่าปู่อัน ผีใต้ห่วงเนี่ยปู่ก็บ่มั่นใจไปได้ดอกเพราะว่ามันฝันครั้งที่สอง
ครับ
ปู่มันสิมีแค่
อืม
ครั้งที่หนึ่งมันจะแม่นบัดครั้งที่หนึ่ง
อืม
ย้ายตู้เราบอกว่า26มันมา
ครับ
หลังจาก26เม็ดเดียว
อืม
บัดนี้เพราะว่าปู่ก็ดังในโซนนี้อยู่แล้ว
ครับ
บัดนี้ไอ้หมวดแม่อ้อยนั่นโทรมาว่าปู่26รู้สึกว่าจะยาก ปู่ก็เลยว่า ถ้าเป็น3ตัวสิเฮ็ดแบบใดเพราะท่านแม่อ้อยแล้วโทรมาปรึกษาปู่
อืม
ปู่ก็เลยบอกว่า คัน3ตัวเนี่ยเอาศูนย์ไปไว้ทางหน้าเพราะว่าผีมันเป็นศูนย์อยู่แล้ว
อืม เออ
มันจะเป็น026มันมา
ๆ ครับ
ถ้า26มันเต็มก็เคลื่อนไปเป็น36เพิ่นก็ไปถึกตัวนี่
เออ โอ
อื
บ้านนี้ไทบ้านนี่ถึกเกือบแทบทุกคนเลย
ม้ โอ
โอ้้
เขาเจ้าไปซื้อ26มันบ่ได้เห็นบ่
ครับ
ครับ
ล่ะเพราะว่าเม็ดเดียวมันเปลี่ยนแปลงได้
ผม อ
เออ
ื
บัดนี้เขาเจ้าเพิ่นเลยถามปู่ว่านั่น
ม
ถ้า26มันบ่ได้
อืม
เขาก็ซื้อ36ออกว่าซั่น
ครับ
บัดนี้แม่สมบัติเราไปซื้อกัน ไอ้เลขตัวนี้ล่ะ เลขไอ้
อืม
เราว่าจะไปซื้อ0036กันล่ะอันที่ปู่แนะนำเพราะว่า26ก็เพียงเขาบ่ขาย
เออ ครับ
อืม
บัดนี้ เราไปเห็นลอตเตอรี่ เราไปเห็นลอตเตอรี่ปุ๊บ เราก็ได้ไปซื้ออัน591ได้
อ๋อ
เราก็ได้ถึงเลข
เลขท้าย 3 ตัว
เลขท้ายสามตัว
ครับผม
แล้วก็บ่อันแล้วก็ถวายปัจจัยปู่อยู่ดอกประมาณ100 บาทนี่แหละเราบ่ได้ถวายหลาย
อืม ครับ
แล้ว
อ๋อ
036คือเบิดบ้านเลยบ่ปู่
บ่เขาเจ้าถือที่336เพราะว่า
คือ 36
036อัน036ไอ้เขาเจ้าก็บ่ค่อยซื้อนะเขาจะอันปู่แปลไปซื้อวินิจฉัยซื้อ
โอ
อ๋อ
้
เอ่อ เอ๊ะอันนี้ของอันของไอ้หลวงพี่อัน
อืม
เพิ่นอยู่บ้านอันนั้น
โอ้ บ่เข้าใจก็เลยบ่ได้ซื้ออายุเจ้าของไว้
โอ้
พอปู่ออก 62 เจ้าของก็บ่ซื้อ
ว่าหันกับ
เอา
63
89
จังซี่อันพ่อไสวยังบ่ทันได้เข้าใจอันหลายอย่างเด้เพราะว่าอันปู่
อืม ครับผม
อืม
บ่เฮ็ดรายละเอียดให้
ครับผม
นี่ยกตัวอย่างนี่ ยกตัวอย่างคืออย่าง
หัวกะทาวมื้อเดียวพู้นแหล้ว เดือนมิถุนาพู้น
อ่า
บ่แม่นทะเบียนพัฒนาพ่อไสวก็63ตัว
เออ แม่นอยู่ครับ
แต่ว่าก่อนอัน62เนี่ยพ่อไสวก็มีโชคอยู่เพราะว่าอันมันสิรั้บกัน
โอ โอ้
บัดนี้ปู่ก็เลยไล่ให้นี่เด้
อืม ครับผม
อันช่วงนั้นอันนี้ปู่ย้ายมาติดไว้อันอยู่เล่มนี้บ่
ให้ว่าก็ยังมีโอกาสอีกอยู่บ่ปู่
ยังมีโอกาสอยู่อันนั้นที่เลข 3
อืม โอ้
พ่อไสวต้องเข้าใจแบบนี้คือยังอันเงินก้อนโตพ่อไสวมันอยู่ที่เลข3เนี่ย
ครับผม
นี่ยกตัวอย่างหน่อย
อืม
คือยังปู่เนี่ย65ว่ากันเลยไปมันจะเป็น66มันบ่ล่ะ
ครับ ครับ
ครับ
บ้านนี้อายุปู่
อืม
นี่ได้เห็นแล้วนี่แม่สมบัตินี่
ครับ อืม อ๋อ
แม่สมบัติไล่อยู่เรามีดวง ไล่ตามที่นะ
ครับ
หนึ่งอายุ48บ่
ครับ
นี่อายุ48ปีมันสิไล่สิมันสิตกอัน
อืม
เดี๋ยว
อืม
พอไสวต้องอันไอ้คันอยากมีโชคอยู่เนี่ยนี่ไม่ยิ่งมันสิไล่ไปทางนี้เห็นบ่
ครับ
10 2 3 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48นี่ ของแม่เนี่ยสิตกที่เลขหนึ่งเห็นบ่นี่
อืมครับ
เด้ ก็ไล่ตามนี่แล้วนี่
ครับ
อายุ48ปีบ่นี่นับต่อแล้วก็วันจันทร์บ่
ครับ
อาทิตย์ จันทร์นั่นเด้แล้วก็ตกที่เลขหนึ่งอีกเห็นบ่นี่
เออ
อืม
ครับ
นี่อันข้อที่นั่น
ครับ
ข้อที่สองบัดนี้ข้อที่สาม แล้วเกิดวันที่ 26แต่ว่าขัดผู้ใดอัน
อืม
จำวันที่จำสามข้อนี้บ่ได้ก็จบเลย
อืม
เราเกิดวันที่26เมื่อกี้เนี่ย ตกเลขนี่มันบ่
ครับ
ก็นับไปเลยเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26ตกที่เลขศูนย์บ่อันนี้คือตกเลขเห็นบ่ เลขเก้าแสดงว่านับผ่านนี่ตกที่เลขเก้านี่
ครับ
นี่ตกเลขนี่
เออ
ของเราตกเลขนี่เห็นป่ะหลังจากตกเลขนี้แล้ว
ครับ
บาดนี้มันสิจับอันนี้ก็เลี้ยงตามตำแหน่งแล้ว
ครับ
มันก็เป็น119นะ
ครับ
บาดนี้เลขซุ้มนี่มันก็สิเป็น19กับ91บัดนี้สามข้อนี่
อืม
บาดนี้เราก็
อืม
อันคันเป่ามันก็สิเป็น11นี่มันบ่
ครับผม
บาดนี้518มันมีปัญหาเพราะว่า518เนี่ยปู่ก็คิดว่ามันสิบ่เป็นเลข
อืม
เพราะว่าผีตายโหงมันไวมันล่ะที่จริงผีตายโหงมันต้องงวดที่3นี่มันจึงแม่น
ครับ
โอ
บาดนี้
้
เพราะว่ามันก็ตามกติกาของผีตายโหงแหละเพราะว่าผีตายโหงเนี่ย
อืม
เขาบ่เฮ็ดบุญรวดมันต้อง 3 ปีเขาไปเขาเบาไว้ก่อนจังซี่นะ
ครับ ครับ อืม
บาดนี้ ปู่ก็เลยแนะนำว่า บ่มีปัญหาหยังว่าซั่น
อืม
ไอ้518หรือ581ของเรามีปัญหาน่ะเพราะว่าเจ้าจะไปซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้ว
ครับ
เจ้าก็ไปซื้อ591
อืม
519ตัวนี้จบแล้วก็เลยถือ
ครับอืม
คันเรามีเงินหลายเราถือเขาขายเป็น5ใบผู้นี้
โอ้
บาดนี้เพิ่นก็ไปนำหมู่แล้วก็เพิ่นก็แบ่งกันนะ
โอ้
ไปผู้ละใบ
อืม
บาดนี้อันนี้สำหรับไอ้ของอัน อีกพระผู้นึงนี่บาดนี้
อืม
นี่พระผู้นึงมันเป็นจังซี่
อืม
บาดนี้มันเป็นแบบนี้ไอ้ งวดนี้ ไอ้ ยายอ๋อยกับอันหมวดแม่แดงยโสธร
ครับ
เขาเจ้าก็ถืออย่างหลายอยู่ดอก
ครับผม
เพราะว่าคำแนะนำของปู่
อืม
เพราะว่า ลูกศิษย์ปู่ถึกเบิด ที่เขาติดตามนะเพราะว่า
อืม ครับ
ปู่อธิบายได้
ครับผม อืม
แต่ว่านั้นไอ้ปู่บ่อธิบายรถนี้
อืม
ให้เขาเจ้าไป
อือ
ใส่ปัญญา
อ๋อ
ก็ยัง26ยายตู้นี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าไอ้26ของยายตู้นี่ปู่สิว่าจังไดก็ซั่น
อืม
26มันเต็มนะมันมีปัญหา
เออ
9 2 29มันก็เต็ม
อืม
ปู่ก็เลยว่าบ่ยากไปขึ้นไอ้หลัก10เอา
อืม
เพราะว่าหลักร้อยโตอันนั้นน่ะถ้ามันมีปัญหาที่หลัก10มันน่ะการหลัก 10ถือมันถือรถบ่แต่เลขน่ะมันแม่นอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับผม
ปู่ก็เลยว่า เอาไปเป็น3663เท่านั้นเพิ่นก็เลยถือแต่ว่าคนถือหลายอยู่แต่ว่าบ่แม่นตัวหนัก
อืม ครับผม อืม ครับผม
มันก็คนก็ไปล้างซื้อเพราะว่า8มันมีปัญหาอยู่แล้วจักออกมาได้ใส่ปู่ก็บ่รู้จักดอก
ครับ เออ ครับผม บัดนี้งวดนี้เด้ปู่
งวดนี้ พ่อไสวต้องใช้สติอย่างหนักเด้
ครับผมเอาบาดนี้สิใช้
โอ้
เอาฟังดีๆนะ
สติแล้วบาดนี้ นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิแล้วก็ใส่ไอ้
ครับ ครับผม อืม
สมาธิอย่างนี้คืออย่างอัน
ครับ
อืม
ปู่รถ ไอ้จมให้ย้ายนั่นล่ะ
อ่า
เออ
แล้วเอากระดูกไปอัน ไปเข้าท่า
อืม
บาดนี้พ่อว่าโอ้ว่าท่าน
อืม
ลูกศิษย์จมให้ขนาดอันนั้นไอ้ ลูกศิษย์ประมาณ100กว่าคนเนี่ย มันเขาบ่ถือไปเกือบครึ่งผู้นี้ <laughs> ถือไปหาแค่
อืม ครับผม
50 51ว่าซั่น
อืม
บาดนี้ ปู่ก็เลยเว้าไปบาดนี้ มื้ออัน มื้อเลขออกวันที่ 1 บ่
ครับผม
เออ วันที่ 1 กันนะ ปู่ก็ฝันวันที่ 1 แล้ว
โอ้
คือจั่งอันคันฝันครั้งที่สองนี่ แต่ว่าปู่บ่เคยฝันครั้งที่สองจักเทื่อ
ครับผม
ครั้งที่หนึ่งนี่ ไอ้บ่มีปัญหา แต่ว่าคันมีปัญหาก็เฮาก็แปลเอา
ครับ
มันนี่ อันปู่ก็แนะนำให้อยู่ ผู้ใดบ่ติดตามปู่นี่สิบ่ค่อย ไอ้คือเพิ่นๆ นี่บ่รู้จักบ่ถืกนะ
ครับผม
บัดนี้ยายอันนั้น ยายอันเก่าล่ะ ยายตุกนั่นล่ะ
ยายตุกมาอีก
เออ ยายตุกมาอีก ปู่จ่มให้อะนะ
ครับผม
ว่าอันนั้น 26 มีปัญหาว่าซั่น
ครับผม
บัดนี้ลาวว่า โอ้ย ว่าซั่น ปู่ว่าซั่น ปู่มักอัน ปู่มักวัดป่านะ แต่ว่าวัดนี้มันก็ต้นไม้หลายอยู่แล้ว เพราะว่าปลูกเอง แล้วก็อันเก่ามันก็หลายอยู่ บัดนี้พอดีลาวว่า ปู่ว่าซั่น อัน มันมีที่หม่องหนึ่งเจ้าของมันตายเบิดแล้ว พี่น้องคนนี้แล้วว่าซั่น อันที่อันหนึ่ง ไอ้ ข้อยสิบอกอัน ให้เครือญาติข้อยอัน หรือผู้อันนั้นเอาที่อัน ไอ้ที่สวนน่ะ มันเป็นโฉนดแล้ว เอามามอบให้ปู่ว่าซั่น
อืม
ไอ้ ให้ปู่ไอ้พิจารณาเบิ่ง ให้สร้างวัดเด้อว่าซั่น บัดนี้เพิ่นเอามามอบให้ปู่ยายตู่น่ะ
ครับ
อันเพิ่นเป็นผีนั่นล่ะ
ครับ
รู้สึกว่าเป็นผีนี่สิตีเป็นเลขตัวใดก็ยาก ก็ยังปู่ตีอัน
ครับ
ไอ้งวดที่ผ่านมาน่ะ ปู่เอาไปไว้เป็นหลักร้อยน่ะ
ครับ
บัดนี้พอดีเพิ่นเอาโฉนดที่ดินมาให้น่ะ มันเป็นที่สวน ที่สวนอันไอ้ที่ดินมันบ่หลายนะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นละว่าปู่เป็นมักอยู่ เป็นพระมักป่าว่าซั่น สันโดษว่าซั่น
ครับ
ให้ปู่เนี่ยเอาไปสร้างวัดซะ บัดนี้ปู่ก็เลยเอาโฉนดที่ดินอันนั้นน่ะ รับนำลาวบัดนี้ บัดนี้ลาวก็เลยลาไอ้กับสถานที่ลาวหั่นล่ะ บัดนี้ปู่ก็เลยฮู้เมื่อขึ้น แต่ว่าอันปู่เอ้ย ไอ้ปู่อ่านเบิ่งอยู่ ส่วนที่ปู่อ่านเบิ่งว่าโฉนดที่นั่นมันละมี 5 ไร่
อ๋อ
โฉนดที่ดินปู่อ่านเบิ่งน่ะ
ครับ
มันมีจำนวน 5 ไร่
โอ้
บัดนี้ปู่ก็อ่านเรียบร้อยแล้ว ปู่ก็เลยรู้สึกว่า ก็รู้สึกโตนะ
ครับ
ก็ได้ตื่นขึ้น บัดนี้ ไอ้ทั้งยโสธรเขาละโทรมา ไอ้ทั้งอำเภอสังขวางก็โทรมา
ครับ
ปู่ก็เลยให้ไอ้ที่ว่านั่น ที่นา ที่สวนน่ะ 5 ไร่
ครับผม
เท่านี้ล่ะจบ
โอ้
แต่ว่านั่น ไอ้ ซุมหมวดแม่อ๋อยเพิ่นก็โทรมาถามความในใจอยู่บัดนี้ปู่ก็เลยว่า ให้หมวดตุ๊เจ้าไปแปลเอา ไปไขอันนั้นเอา เพราะว่าเลขปู่เนี่ยมันต้องแปลสูงกว่าที่ถึงมันจะเป็นตัวเลขไปแล้วก็ต้องแปลนี่ เพราะว่ามันบ่แม่นเลขคำนวณ มันเป็นเลขไอ้นิมิตฝัน งวดที่ผ่านมาก็ต้องแปลตัวแปลออกมาเป็น
ครับ
36 นี่ก็ได้ กับที่ 518 8 ดังกับถีบออกเก้ามาใส่ก็เป็น 519 591 มันก็ถืก
ครับ
เลขอันท้ายนี่ เอาพ่อไสวสิแปลว่าจังได๋ ไอ้ที่ดินน่ะเพิ่นให้อันแค่ต้องใจเย็นๆ เด้อ
ถวายพระ พระก็แปด พระก็เก้า
ก็แล้วแต่อันพวกคุณที่หาตัวใส่
มันก็สิเป็น 059 058 ตัวนั้น
แต่ว่า ศูนย์เนี่ยปู่ก็บ่ได้แนะนำ ลองเอาปัญญาพ่อไสวซะก่อน เพราะว่าดวงพ่อไสวก็พอมีอยู่เด้ล่ะ
ครับ
นี่ไอ้ยกตัวอย่าง เอาข้อนี้เป็นตัวอย่าง ถ้าสมมติว่าพ่อไสวนี่แม่นบ่
ครับ
มีโชคที่เลข 3 อย่าลืม อันปู่บ่ได้บันทึกหัวนี่ เพราะว่าปู่บ่ได้ไล่รายละเอียดให้พ่อไสว นี่แม่นว่า พ่อไสวอายุ 62 บ่
ครับ
62 ตัวกำลังสิเบิดเนี่ย
ครับ ครับ
10 2 5 เป็น 60 60 หยังนี่
61
60 หยังนี่
62
เลขอะไร
เลขหยังเว้ย
เลข 3
เลข 3 ครับ
เออ เลข 3 ถ้าสมมุติว่าอันไอ้ยกตัวอย่างคือจั่งงวดนี่ มันได้ 5 มาตัวเดียวนะ
ครับ
บัดนี้คันพ่อไสวอยากว่ากูสิมีโชคบ่ คุณก็เอาเลข 3 มาต่อกับเลข 5 น่ะ
โอ้
เป็น 53